ท่านใดก็อุ้มแต่ไตไป ไม่เป็นไรเอาแต่ไตไปนะครับไม่เป็นไร เออไปแล้ว ไม่เป็นไรก็เอาไตไป ลวดมัดอยู่นะครับลวดลวดมัดอยู่ เยี่ยมเยี่ยม ยูทูบเบอร์นะครับที่ยังไม่รับผ้าไตร นะครับก็เชิญเลยถ้าอุ้มไม่ไหวก็เอาแต่ผ้าไตรไป นะครับป้าแตน รับไตรเอกด้วย เออ ไตรเอกลุงพลเป็นผู้สะพายบาตรนะครับนะยังไงก็อุ้มไม่ไหวแล้วสามรอบนี่โอ้โห
ครับ ก็เดี๋ยวมาดูการแห่นะครับ แห่องค์กฐินกันนะครับ
อ่าเรียนเชิญเลยนะครับนะ
ดูการแห่องค์กฐินกันนะครับนะ
อ่า ถ้าพุ่มไม่เอาไป ก็ไม่เป็นไรนะครับนะพุ่มไม่เอาไปก็ไม่เป็นไร เออ
สัญญาณภาพชัดเจนกดหนึ่งให้ด้วยนะคะฝากกดไลค์ด้วยจ้ะ
เดี๋ยวอีกไตนึงนะครับเดี๋ยวอีกไตนึงนะครับ อ่าเออ
ช่องใหญ่มาช่องใหญ่มาเอฟ
ดรสมศักดิ์นะครับ
ซีช่องใหญ่มาแล้ว
สวัสดีครับ
อ่า
เนี่ยค่ะเจ้าภาพกำแพงเพชรนะฮะโต๊ะจีนฮะ
สมศักดิ์
ฝากกดไลค์ด้วยนะเอฟ
ดรสมศักดิ์เดี๋ยว
ซี ทั่วโลกนะคะวันนี้เราอยู่ที่วัดโคกสมอนะคะแอนปักหมุดเลขบัญชีวัดด้วยโอเคได้เลยจ้าได้เลยจ้าได้เลยนะคะเดี๋ยวไปปักหมุดให้นะคะแป๊บหนึ่งเนาะ
ครบหรือยัง นี่นี่นี่เอานี่เลย
สวัสดีสามหมื่นท่านนะครับ สวัสดีครับ สามหมื่นเลยเหรอ
สวัส
เออเดี๋ยวไกลนึงนะครับอ่า
สวัสดีเอฟ ซีห้าพันท่านฮะ
ก็เรียนเชิญเลยไปแห่ด้านล่างอีกไกลนึงนะยายนี่มารับจากพระคุณเจ้าเลย
กดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งโอ้โหสุดยอดมากเลยนะสัญญาณเรานะชัดเจนมากเลย
หมดหรือยัง มารับจากพระเจ้าได้นะครับนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เออ มารับจากพระคุณเจ้าได้นะครับอีกไกลนึงแม่นกน้อยได้ยัง
เดี๋ยวปักหมุดก่อนนะแป๊บหนึ่งปักหมุดแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
เอออ่าไม่เป็นไร เอออ่ะไปรอด้านล่างเลยเตรียมแห่นะครับนะ
วันนี้นางรำเราพร้อม พร้อมไม่พร้อม
เอานางรำออกหน้านะครับนะ
โอ้โห
พร้อมไม่พร้อม
กฐินใหญ่เราก็
ดูกล้องแล้วจับ
สวยไม่
ทำหมัน
มุมให้ดีๆ
สวย
นะครับ
มั่นไม่มั่น มั่นใจ ว่าเรา ว่าเรา สวย สู้เว้ย สู้เว้ย โอ้โห เอฟ ซี นะฮะ
โอ้โห
น่ารักมากเลยฮะ
รู้รู้แล้วนี่หัวหน้านางรำอยู่นี่นี่เอง
เอาแล้วเฮ้ยจัดมา เดี๋ยวปักหมุดให้นะคะแป๊บหนึ่งนะเลขบัญชีวัดแป๊บหนึ่งนะ
เอาก่อน ก็เดี๋ยวจะมีการรำนะครับ มีการรำ แล้วก็แห่องค์กฐินนะครับ รอบโบสถ์นะครับนะ
ปักหมุดแล้วนะคะ อยู่ที่หน้าจอไลฟ์สดนะตอนนี้นะคะ กำแพงเพชรเดี๋ยวปักคืนนี้กำแพงเพชรเดี๋ยวปักพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เอาวัดโคกสมอก่อน สวยงามอ่ะ
เห็นเห็นไหมนะ
ยิ้มด้วยจ้าขอรอยยิ้มหน่อยค่ะ เออม้วนๆนะแบบม้วนๆนะพี่น้อง ขอรอยยิ้ม
ถ่ายเมย์ถ่ายน้องเมย์น้องเมย์เนี่ยน้องเมย์เนี่ย น้องเมย์เนี่ยกำลังรำเนี่ยตรงเนี้ย อ่า จี้ไว้จี้ไว้ตามไปเดินถอยหลังไปดิ เดินถอยหลัง ถอยหลังไป
ป้านะ ป้านะ ป้าไกลนะ เอฟ ซี นี่นะ
นี่โม่อย่าไปหันหำ
นางรำนางรำ
ไม่ไม่มีที่จะใส่แล้วครับพี่น้อง
เนี่ยนางงาม นางรำนางรำ
จี้ไว้จี้ เนี่ยคนนี้ชื่อเมย์
โอ้มีเปียผมด้วยนะป้าเปียผมด้วยสวยมาก สวยมากเลยนะ ก็กำลังที่จะเดิน แห่นะรอบโบสถ์นะ เอฟ ซี ได้เลย โอ้นางรำอย่าเสียทรงนะพี่น้อง ม่วนๆกันนะคะทุกคนม่วนๆกันนะคะ